ได้นะครับ
พอแล้วนะโอเคครับขอบคุณครับ
จอดตรงนี้ใช่ไหมคะ
ทีมงานนะ
นะ
วิดีโอ
โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่บ้านของลุงดำแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปที่ที่พักก่อนนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาคุยกันนะครับ เอาข้าวของไปเก็บก่อนดีกว่า
ไปดูห้องพักกัน
ครับเข้ามาดูบรรยากาศนะครับ ที่นี่คือเกาะเต่านะครับ นะฮะหลังจากที่เรานั่งเรือจากเกาะพะงัน
เจ๋งระวัง
ฝั่งพี่ปุ๊ ทางร้านอาหารหรือว่าทาง
ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้
รถมาคุณรถมา
เราไปทางร้านอาหารถามก่อนว่าได้ปะ เราไปถามก่อนว่าเหลือ
ไป
ขึ้นรถเหรอ
ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลย
รถคันนี้เหรอ
คันนี้แหละครับ ใช่ไหมขึ้นรถไหม
ไม่ต้องไปจองห้องก่อนเหรอ อ๋อเขายังไม่ได้จองไว้ให้ใช่ไหมไอ้ถามนกที่ตกลงยังไง
พี่นกก็บอกว่าเดี๋ยวโทรหาพี่บอยก่อนค่ะวัน
หาบอยก่อน
เดี๋ยวข้างบนนี้มีเกจองไว้กี่ห้องอ่ะโกดัง
ไม่ประสานบอยไว้อะครับผม
น่าจะห้ามั้งที่จองไว้น่าจะเป็นของผมละห้า
ข้างบนแกว่าเอาข้างบนห้าถัง
ค่ะขณะนี้เราก็ถึงที่พักกันแล้วนะคะ เรารอ คุณเจ๋งหิวมากค่ะ เป็นไงคุณเจ๋ง
ไม่ตอนนี้ มีไหม ไม่มีเรือลำเลย
มีเนื้อ
ต้องมาทำดิไม่รออะไรอ่ะ
นายแม็กสายโวยนะคะทริปนี้อะบ่นอยู่คนเดียวอะทั้งไปทั้งกลับ กินน้ำกินน้ำ นกเดินไปไหนอะ ถ้าอยู่ติดทะเลเลยอะ เดี๋ยวไปเดินทะเลเล่นกัน โอเคเติมพลังก่อน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ
น้ำกินนะ
เลี้ยงบ้านเนี่ย
นั่นแน่อยากกิน
<laughs> สำรวจสำรวจ
ดูทีนะมา ถือที่มา
นี่ <laughs> เพื่อหอมแก้มหอมแก้ม
คนถ่ายรูปด้วยอ่ะ
ชอบอ่ะเลี้ยงบ้านในตัวเขา
<laughs> ป้าจับดิ
อาจริงเอาไปเลี้ยงบ้านตัวไหม
นี่คิดจะเอาข้ามเกาะเลยเหรอ มันหนีมันหนี นะคะ ระหว่างที่เรารอให้เขา ทำความสะอาดห้องให้เนาะ นี่ก็ประมาณสัก บ่ายกว่าๆละบ่าย ประมาณสักบ่าย 2บ่าย 3ได้อะแดดประมาณนี้ร้อนมาก รอสักครู่ ติดทะเล เดี๋ยวเราให้ดูวิวรอแล้วกันเนาะ นี่นะคะ เกาะเต่า ชายหาด ห้องพักติดทะเล เดี๋ยวรอเขาทำที่พักแป๊บนึง ปกติที่พักมันราคาอยู่ที่ 3,500 แต่ว่าเขา มาในแขกของลุงดำเขาก็ให้อัตรา ส่วนลดพิเศษ อยู่คืนละ 800 ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับ โคราชเอ้ยไม่ใช่โคราชสิ พูดผิด พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านที่ชลบุรีแล้วค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะทัวร์เที่ยวเดิน เล่นชายหาดชายทะเลกัน แต่เล่นตอนนี้มันไม่ไหวอะร้อน ค่ะ เราก็ สวัสดียามเช้านะคะ เช้าและ ยามเช้าที่เกาะเต่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม บรรยากาศทะเล โอ้ทะเลแสนงามแสนงามแสนงาม ดู เต็มไปด้วยบ้านพัก ถ้าไม่ติดสถานการณ์โควิดนะ เราจะไม่ได้พักหรอกนะ เพราะนักท่องเที่ยวที่นี่เขาเยอะค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พักแป๊บนึง ค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เช้าที่ 13 กันยายน 2563 นะคะ เรากำลังจะออกจากห้องพัก เราจะไปข้างล่างกัน ดิฉันรับหน้าที่แทนคุณเจ๋ง พากเพียรนะคะ เดี๋ยวเราล็อกห้องจะลืมพูดแล้วจะลืม เดี๋ยวเราจะพาไปข้างล่างกัน ห้องพัก ห้องพักเบอร์อะไร เบอร์18นะไม่ใช่เบอร์8เดี๋ยวเราจะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปหาคุณเจ๋งนะคะ เราเดินลงกันด้านล่างกันนะ เราเดินลงไปพร้อมๆกันเลย โอเค นี่นะคะ ทางเดิน ที่พัก ปกติราคา ค่าห้องพักอยู่ที่คืนละปกตินะ 3,500 หรือเท่าไหร่ไม่แน่ใจ แต่ว่าเขามีส่วนลดอยู่ตอนนี้อยู่ละคืนละ800เดี๋ยวไปดูข้างล่าง
ชุดวันนี้ว่าเขาจะกินอะไรก็เดี๋ยวจะโจ้ก็จัดการ
อ้าว มาแล้วมาแล้วนี่เจ้าของค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็แยกแยะ
นี่คือเจ๋ง
มึงเจอต้นเลยแหละต้นมึงไอ้เหี้ยเจอผลิตเลยนะ
เจ๊มากินนี่ก่อนเลย
ก็ถึงบอกแล้วใครจะมาปลูกไว้ทำยาก็ตายหาเลย
อืม
กินไว้ก่อนด้วย เขานำเข้ามาพวกยาเสพติดเพื่อทำยา
เดี๋ยวเราจะไปดูทะเลกันดีกว่า พาเที่ยวเนาะ
สั่งเลยพี่หมวย
เราพาเที่ยว
เขาไม่ทำไว้เดี๋ยวเราไปสั่งสด
อ๋อเขาสั่งใหม่ใหม่เลย
ต้องสั่งใหม่เลยนะ
ได้สั่งใหม่สดๆ
สั่งตรงนี้เหรอหรือสั่งตรงไหน
ใช่เดี๋ยวเขามาก็บอกเขาเอาเครื่องดื่มอะไรก่อนเท่านั้นเอง
ตรงนี้แหละครับสั่งเลย เอาโกโก้หรือกาแฟ
กาแฟหรือ
อ๋อมีแค่นี้ใช่ไหมไม่ได้มีน้ำส้มอะไร
เอาไว้ในแยงก็ได้ครับไอ้นั้นมันใหม่อยู่
พี่คะมีน้ำส้มไหมคะ
เดี๋ยวเอาช้อน
น้ำส้มมีค่ะ
พี่คะรับเพิ่มอีกหนึ่งชุดค่ะ
ขอหลอดก็ได้ครับพี่
น้ำส้มใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็อันนี้เบรคฟาสต์
เจ๊มานั่งกินตรงนี้มา
ชุดนะคะ
เจ๊กินเลยไหม
ลองชุดเดียว
เจ๊กินช้ากินเลยอ่ะเจ๊ก่อนเลยกินทีหลังเดี๋ยวกินกับผมเลยครับเจ๊ดูไม่กินเหรอเอาสั่งจานเดียวเหรอ
ถ้ากินหมดไหม
มันกินไม่หมดเจ๊
หมด
แล้วเป็นภาระผมอีกที่บอก
เออหนู
นี่
เพราะเรา
ก็กิน
ครับ
ไปกับมัน
ไม่หมดไงหนูจะกิน
จะทำให้
งั้นก็ไปกินกับปลาปลาก็ได้
นิดเดียว
แล้วเมื่อกี้คุณสั่งเพิ่ม
มา
จะกินมันไม่ค่อยออกอ่ะ
ไปแล้วใช่ไหมไม่ผมสั่งคนเดียว
ครับครับครับ
ดูแล้วสั่งเพิ่มไปแล้วใช่ไหมแต่ได้รู้เลยเขายังคาอยู่4ชุดไม่คา
เอองั้นหนูไม่เอาก็ได้
ไม่
อยู่เดี๋ยว
ถ้าปวดไปมันไม่ค่อยออก
เขาบอกว่าสั่งแล้ว
พี่คะ เอาเมื่อกี้ของหนูไม่เอาแล้วค่ะเดี๋ยวหนูทานกับแฟนก็ได้ แต่น้ำส้มเอาค่ะพี่น้ำส้มเอาอยู่ค่ะ
อ้าวก็แบบขายชุดเดียวเลยนี่
เออ
ใช่ไหม ดูอย่างนี้แล้วข้างในเหลือชุดเองนะลองเช็คดูได้ไหม
เดี๋ยวเวลาวันนี้
ไปเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวกันก่อน ระหว่างรออาหาร พาไปเที่ยวพาไปเที่ยว
ใช่ ที่เนี่ยเขาทำไอ้ชายหาดมา
ทำทางเดินลงไปหาด ที่พักติดกับชายหาดเลยนะ ทำเดี๋ยวพาไปดู ลูกฝรั่งเล่นน้ำกัน <laughs> Hello baby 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 ฮัลโหล จ้าจ้าจ้า น่ารักอ่ะลูกฝรั่ง บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้น้ำใสมากเลยดูสิ ใสอ่ะใสจะเห็นเท้าตัวเองเลย ดูดูดูไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเขาจะพาไปดำดูปะการังกันนะ วันนี้เราจะไปดูปะการังกัน เกาะเต่าเกาะเต่าอุ้ยน้ำสะอาดสะอ้านมากทำไมชลบุรีไม่เป็นอย่างนี้ไม่เห็นตัวปลาเลยคุณสิดูดูดู แต่เมื่อคืนก็บอกว่ากลางคืนปลาจะขึ้นมาเยอะค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมอ่ะเพื่อนๆเห็นปลาไหม แต่ดำแล้วเนี่ย เดินแบบ แดดแรงกว่าชลบุรีอีกนะ ห้องพัก ดู